อยู่กับอดีตนักมวยดังครับขวัญใจผมเลยสมัยก่อนเนี่ยมวยไทย7สีเนี่ยต้องมีคนนี้ครับกะเหรี่ยงทมิฬครับกิ่งซาง ก.ศักดิ์ลำพูนสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาห้ามมวยที่ MSC เชียงใหม่ เป็นไงบ้างพี่อาจารย์ตอนนี้สบายดี
สบายดีครับ
ตอนนี้เป็นผอ.ที่โรงเรียนไหนครับ
ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่เมยครับ
ที่แม่ฮ่องสอน ที่ไหนนะ
ลำพูนครับ
อ๋อลำพูนตอนแรกอยู่ไหนนะก่อนหน้านี้เห็นว่าอยู่กำแพงเพชร
อยู่กำแพงเพชรครับ
อ๋อย้ายมา ก็ เป็นไงบ้างการเป็นผอ.การเป็นครูเนี่ยมันเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยครับ
ถ้าเปรียบกับสมัยตอนต่อยมวยเนี่ยคนละอย่างเลยเนาะ
ครับ
นะครับ
ความรับผิดชอบสูงครับ
ความรับผิดชอบสูงนะครับแต่ตอนต่อยมวยก็ต้องสอบหนักเหมือนกันนะใช่ไหมอาจารย์สมัยก่อนต่อยช่อง7เนี่ยได้คู่ดูเดือดตลอดเลย ได้ไหมได้ไหม
ใช่ครับ ก็ ได้ครับ ได้เกือบทุกครั้งครับ แล้วก็ได้ดูเดือดแห่งปีครั้งหนึ่ง
ต่อยกับใคร
ต่อยกับ
อาวุธเล็กอาวุธเล็กศิษย์จาบูล
อาวุธเล็ก
อาจารย์สมัยต่อยมวยอ่ะค่าตัวสูงสุดได้เท่าไหร่สมัยก่อน
น่าประมาณ 75,000 นะครับ
75,000ต่อยที่ลุมพินีไหม
ใช่ครับ
ต่อยกับใครอ่ะ จำได้ไหม
ตอนนั้นต่อยล่ามเดินมาครับ
ดวง
ไปต่อยไอ
อ๋ออาจารย์เคยข้ามไปต่อยราชดำเนินด้วยเหรอ
ใช่ครับ ต่อยเลือดเพชรปวรสิงห์
กับ เลิศ เพชรปวรสิงห์ต่อยกับพวกไอ้นั้นด้วยไหมต่อยลุมพินีพวกเพชรทวีสกิติชัย
เคยต่อยครับ
อันนั้นก็รายการใหญ่นะ
ครับ
ค่าตัวเท่าไหร่ไฟนั้น ก็เยอะอยู่นะหลายหมื่น
นั้นน่าจะ 65,000 70,000
65,000ต่อยพวกดวงพิชิต
ใช่ครับ
อสิริพรอะไรจำได้นะครับต่อยช่อง7ก็ต่อยวันฉลองก็เคยต่อยนะ
ต่อยครับ
อาจารย์มีไฟไหนไม่ได้แบบเจ็บตัวที่สุดเลย
ก็คงได้ดูเดือดแห่งปีกับอาวุธเล็กครับ
รอเจ็บยังไงอ่ะ
แตก 3-4 แผลครับ
รอแต่ก็ได้ดูเดือดนะโอ้สู้สุดๆมีไฟไหนที่แบบโอ้ดีใจสุดๆเลยไหมแบบประทับใจสุดๆเลย
ครับ
น่าจะเยอะอยู่นะ
ส่วนมากผมก็ประทับใจทุกไฟต์ครับ
ที่ชนะเนาะ
ทั้งชนะทั้งแพ้ก็ต่อยให้คนดูเขาสนุกแค่นั้น
เพราะมันสนุกไงแฟนมวยก็ประทับใจเพราะว่าอาจารย์ต่อยสนุกแต่ว่าด้วยมวยบูนะอาจารย์ก็ถือว่าเลิกเร็วเหมือนกันเนาะ
ครับ เลิกตอนอายุ 29 ครับ ปี 54 ครับ
อ๋อ ก็ยืนเลยคือเป็นมวยบูนะมันก็ต้องใช้ร่างกายหนักนะครับ ก็ได้ค่าคู่ดูเดือดช่อง 7ค่าตัว
ครับ
75,000 สูงสุดนะครับแล้วก็โอ้แฟนมวยรู้จักทั่วประเทศ ได้เปิดยิมสอนมวยอะไรไหม
ไม่ได้เปิดครับ
แต่ว่าเป็นพอ
ก็ ครับ ก็ตอนอยู่กำแพงเพชรก็ทำ
มี ทำอยู่
ไว้แล้วก็เอาให้เขาไปหมดแล้ว
แล้วที่โรงเรียนอาจารย์ได้แบบเปิด เขาเรียกอะไรอะแบบชมรมมวยอะไรอย่างนี้มีไหม
มีครับ มีเกี่ยวกับคีตะมวยไทยครับ
อ๋อมีใช่ไหมครับ
มีน้องเขาทำแล้วเราก็ไปเสริมเขาครับ
เสริมเขานะครับแล้วการเป็นผู้ตัดสินมวยก็ถือว่าเป็นงานที่รับจ็อบ
ครับก็
เป็นบางครั้ง
บางครั้ง
อ๋อไม่ได้ประจำที่ไหนนะครับ
ส่วนมากก็เมื่อก่อนก็ไปช่วยสอยิ่ง
สอยิ่งเจริญการช่าง
ก็ประจำอยู่สอยิ่ง ไปบ้างไม่ไปบ้าง
อ๋อ
เพราะว่ามีเวลางานเยอะ
ครับผมครับเอา
งานเยอะก็ไม่ได้ไป
ถ้าแฟนมวยคิดถึงอาจารย์เนี่ยจะเจอได้ที่ไหนเนี่ย
ก็ที่ลำพูนครับ
ลำพูนเลย
ครับโรงเรียนบ้านแม่เมยอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ
โอเค ขอบคุณครับอาจารย์ครับครับผมครับผมอ่ะแฟนมวยน่าจะคิดถึงอาจารย์กิ่งซางนะครับ
ครับ
อัปเดตชีวิตมาฝากแล้วนะครับ